สวัสดีครับนี่แล้วก็รู้จักต้ามาตั้งแต่สมัยเป็นรัฐมนตรีนะก็เป็นเด็กที่เก่งแล้วก็ช่วยงาน เรื่องเกี่ยวกับการสื่อสารมาตลอดเลยก็เป็นคนที่ตั้งใจทำงานมาก แล้วพอตอนปฏิวัติก็ ผมก็ไปทางเขาก็ไปทางก็ยังคิดถึงเขาตลอดแล้วก็มันก็ไม่แฟร์ที่คนจะหายไปนะผมว่า ถ้าเกิดเจอมันก็จะได้ทำทุกอย่างมันเรียบร้อยพอไม่เจอนี่ ก็เป็นเรื่องที่ลำบากก็คิดถึงเขาตลอดนะแล้วก็พอได้แยกข่าววันนี้ก็แวะมาให้กำลังใจทุกคนนะจริงแล้วเราก็ต้องพยายามอ่ะผมว่ามันก็มีคนที่ประสบชะตากรรมอย่างเงี้ยไม่ใช่น้อย ก็ต้องพยายามช่วยกันทำให้มันดีขึ้นซึ่งก็มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายแต่อย่างน้อยถ้าเราระลึกถึงเขาเนี่ยสถานการณ์ต่างๆถ้าเรามีโอกาสก็ทำให้มันดีขึ้นนะครับก็คิดถึงต้านะเป็นคนที่เก่งแล้วก็ตั้งใจทำงานตอนที่อยู่ช่วยกันเขาก็ช่วยเราสื่อสารได้ดี นะครับก็ ประมาณนี้ขอบคุณมากเลยครับทุกคนที่มา